ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองนะครับต้องรีบประชุมหน่อยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมีกำหนดการบินฮ่องกงต่ออีกแล้ว ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้พี่จีบอกว่า รัฐบาลทำงานมาได้นะฮะ
เออ
นึกว่าอายุของรัฐบาลก็จะเหลือน้อยลง <laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
แต่มีหลายคนก็รุ้นอยู่นะศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้องไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเช้าฮะนายกรัฐมนตรีไปปฏิบัติภารกิจที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับแล้วก็ไปปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ
ค่ะ เออ
Earth Jump สองพันยี่สิบสี่ The Age นะครับ โดยพูดถึงเรื่องของพลังงานสะอาด ว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อการดึงดูดนักลงทุนซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการขึ้นปาฐกถาพิเศษในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่วายที่ผู้สื่อข่าวจะถามถึงเรื่องของอนาคตทางการเมืองของท่านนะหลังจากที่ท่านกลับมาเมืองไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้ไปเดินหลายที่เลยทีเดียวนะครับทั้งการไปชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะที่ถนนทรงวาดไปตรวจนะครับในส่วนของ
อืมใช่ค่ะ อืม
บ่อนไก่ชุมชนบ่อนไก่แล้วก็ไปอีกหลายที่แต่ใครจะรู้ฮะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปแวะนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บ้านของท่านอาจารย์ดรวิษณุเครืองามด้วย
อ๋อ
นะแล้วช่วงเย็นก็ยังมารับประทานอาหารกับคุณพิชัยนะฮะ รัฐมนตรีคลังด้วย
คลัง
โอ้วันวันหนึ่งนี้ทำหลายอย่างเอาไปที่เรื่องของการที่ไปหาท่านอดีตรองนายกวิษณุเครืองามกันก่อนตอนนี้ชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่าที่ท่านนายกบอกมาโดยตลอดว่าตอนนี้ผมกำลังปรึกษาทีมกฎหมายอยู่
อืม
ในเรื่องของการที่จะส่งคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญประเด็นที่รับคำร้องไปให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ กรณีการแต่งตั้งนายพิชัยพิชิตนะฮะ ขึ้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับปรากฏว่ามือกฎหมายนะฮะที่นายกรัฐมนตรีปรึกษาเนี่ยไม่ใช่คุณพิชิตเองนะ <laughs> เพราะว่าคุณพิชิตนี่ก็เป็นมือกฎหมายถูกไหม
ใช่ ๆ ถูกต้อง
นะ ก็เป็นมือกฎหมายแล้วก็เป็นทีมกฎหมายอยู่
และเป็นสารตั้งต้น ของเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ก็คงจะปรึกษาคุณพิชิต
<chuckles> ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
วันนี้ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อท่านนายกเนี่ยปรึกษานะฮะท่านเนติบริกร
อืม
นะหลายสื่อนี่พาดหัวคำนี้
ไม่ได้ร่วมรัฐบงรัฐบาลอะไรหรอกนะ
ใช่
แต่ว่า
แต่อยู่เบื้องหลัง
เออ <chuckles> แต่ว่า แต่ว่า
แต่ <laughs> อยู่เบื้องหลังก็ได้
มีคำปรึกษาให้นะคะ
เพราะว่านายกเนี่ยยอมรับนะฮะพูดออกมาโดยตรงกับสื่อเลย ผมไปหาท่านที่บ้านเลยครับนี่แหละนะฮะประโยคเด็ดวันนี้นายกรัฐมนตรีพูดที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์นะครับที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่การเชิญนายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลชุดที่แล้ว มาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่ สี่สิบ สวยื่นถอดถอนจากตำแหน่ง ปมเสนอชื่อนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ นายกเนี่ยตอบเสียงดังฟังชัดเลย บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เชิญท่านมานะ แต่ผมเนี่ยได้ไปหาท่านที่บ้านพักเลยนะครับ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วเอาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของการที่เมื่อวานเนี่ยไปหานะครับ อาจารย์วิษณุถึงที่บ้านพักเลยครับ เชิญครับ
ได้เชิญท่านมาผมไปหาที่บ้านฮะ ครับ พูดคุยครับใช่ครับ ขอให้เป็นเรื่องระหว่างผมกับท่านดีกว่านะครับ ยังครับ ยังไม่เสร็จครับ ก็มั่นใจครับก็มั่นใจครับก็ เข้าใจว่าพึงพอครับ คำว่ากังวลคุณก็ถามผมทุกวันเนี่ยผมก็บอกว่าผมกังวลตลอดทุกเรื่องนะครับ
ท่านนายกเนี่ยตอบนะค่อนข้างจะพูดเร็วพอสมควรทีเดียวเอาอย่างนี้สื่อเนี่ยก็ถามนะฮะ ท่านนายกถึงเรื่องของการที่เชิญดร.วิษณุเนี่ยมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่องของการทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ นายกบอกไม่ได้เชิญแต่ผมไปหาที่บ้านพักแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วผู้สื่อข่าวถามว่านายวิษณุได้ให้คำปรึกษาในการชี้แจงอย่างไร นายกบอกว่าขอให้เป็นเรื่องระหว่างตนกับนายวิษณุ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าตอนนี้มีความคืบหน้าในการทำคำชี้แจงเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยัง นายกบอกว่ายังครับ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าอ้าวยังติดปัญหาอะไรอยู่ นายกตอบแค่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จ เมื่อถามว่าการที่ได้ไปขอคำปรึกษาจากนายวิษณุทำให้มั่นใจใช่หรือไม่ ว่าการทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะสามารถสู้ได้แน่นอน นายกตอบเสียงดังฟังชัดว่ามั่นใจครับ เมื่อถามว่าระยะเวลา สิบห้า วันเพียงพอหรือเปล่าในการที่จะทำคำชี้แจง นายกบอกว่าเข้าใจว่าเพียงพอ ผู้สื่อข่าวถามย้ำ ว่าแสดงว่ามั่นใจและไม่กังวลอะไรในการต่อสู้คดีใช่หรือไม่ นายกกล่าวย้ำว่า ถามคำว่ากังวลสื่อก็ถามผมทุกวัน ซึ่งผมก็ตอบว่าผมกังวลตลอดในทุกๆเรื่องนะครับ โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เดินทางไปพบนะครับแล้วก็ไปขอคำแนะนำ จากอาจารย์วิษณุที่บ้านพักเนี่ยนะครับอ๋อไม่ใช่เมื่อวานแต่เป็นช่วงสายฮะของวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอ้าวเราก็เพิ่งทราบวันนี้แหละเพราะว่าก็ไม่ปรากฏนะครับในหน้าสื่อแล้วก็สื่อก็ไม่ได้มีการรายงานขณะที่เมื่อวานเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปรับประทานอาหารนะฮะกับท่านรัฐมนตรีคลังนะครับนะคุณพิชัยเนี่ยนะฮะ
อืม
ในส่วนของการที่จะพูดคุยเรื่องของการประชุมครม.เศรษฐกิจในวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ยนายกรัฐมนตรียังตอบสัมภาษณ์ถึงเรื่องของผลโพลที่มีคะแนนออกมาล่าสุดเนี่ยว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้เลยเนี่ยจะเลือกใครเลือกพรรคไหนอย่างไรปรากฏว่าคะแนนของก้าวไกลเนี่ยออกมาทิ้งห่าง เพื่อไทยเนี่ยครึ่งครึ่งเลยนะฮะค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียว แล้วก็บุคคลที่อยากจะให้เป็นนายกเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นพิธา นะฮะลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วค่อยตามต่อด้วยชื่อต่างๆจะเป็นลุงตู่เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่มีผลสำรวจออกมาแบบนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามนายกรัฐมนตรี ถึงผลสำรวจของสถาบันพระปกเกล้า ที่สำรวจความนิยมของรัฐบาลล่าสุดว่าคะแนนนิยมของรัฐบาลเนี่ยต่ำกว่าก้าวไกลเยอะเลย ทั้งในส่วนของตัวบุคคลด้วย แล้วก็คะแนนของรัฐบาลด้วย ตรงนี้ต้องทำให้รัฐบาลเร่งโชว์ผลงานหรือเปล่าเพราะว่าจะครบหนึ่งปีแล้วนะ พรรคก้าวไกลเขาก็ยังมีคะแนนนำอยู่นะครับ นายกตอบว่าแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชน เราต้องให้ความเคารพกับเรื่องข้อมูลที่ได้มา และอย่างที่บอกเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็เพิ่งออกมาใช้ได้เอง และวันนี้จะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจที่ทำเนียบ ผู้สื่อข่าวถามว่าการประชุมครม.เศรษฐกิจวันนี้จะมีเรื่องอะไรเด่นเป็นพิเศษ นายกบอกว่าขอให้รอตอนจบดีกว่าเดี๋ยวจะบอก เมื่อถามต่อนะครับว่าเมื่อวานนี้ ได้ทานข้าวและพูดคุยกันกับนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังเรื่องการเตรียมพร้อมประชุมครม.เศรษฐกิจอย่างไร นายกบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ทานข้าว แล้วก็ได้เตรียมพร้อมว่าจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างโดยจะต้องให้เกียรติที่ประชุมครม.เศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเลขาสภาพัฒน์ และผู้ว่าแบงก์ชาติ วันนี้เราไม่ได้มาสั่งการแต่มาพูดคุยว่าแต่ละท่านมีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างรวมถึงมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้าง ถ้าตอนนี้ตนมาให้ข้อมูลก่อนก็คงไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นขออุบไว้ก่อนนะครับ เมื่อถามย้ำว่าเบื้องต้นในการประชุมจะมีมาตรการระยะสั้นก่อนหรือไม่นายกบอกว่าวันนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายในการประชุมครม.เศรษฐกิจ และไม่อยากให้เป็นครม.อยากให้เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมากกว่า แต่ก็ต้องขอฟังความคิดเห็นก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นมาตรการได้เลยหรือเปล่านะครับอันนี้นายกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของครม.เศรษฐกิจที่จะประชุมกันเย็นวันนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยแล้วก็พูดถึงเรื่องของผลโพลที่ออกมาก็น่าตกใจเหมือนกัน ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะครับก็มีท่านรองนายกภูมิธรรมที่ออกมาพูดถึงเรื่องของผลโพลของสถาบันพระปกเกล้าเหมือนกันเพราะว่าคะแนนนิยมของก้าวไกลตอนนี้ยังคงมาแรงนะครับแล้วเพื่อไทยนี่ก็ทิ้งห่างเลยทีเดียว โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับในฐานะที่เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ถึงผลการสำรวจความคิดเห็นของสถาบันพระปกเกล้าเหมือนกัน โดยบอกว่าถ้าหากเลือกตั้งวันนี้พรรคก้าวไกลจะได้สสถึงสองร้อยแปดคน แล้วเพื่อไทยจะเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าคนนี่ห่างกันครึ่งเดียวจริงๆนะครึ่งหนึ่งเลยนะฮะครึ่งครึ่งเลยสองร้อยแปดกับหนึ่งร้อยห้าเนี่ย คุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องโพลไม่ได้สำคัญอะไร ไม่เห็นจะมีเรื่องสำคัญ ส่วนที่คะแนนนิยมตามหลังพรรคก้าวไกลทั้งในส่วนของนายเศรษฐา แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย โพลก็เป็นแค่การรวบรวมวิธีคิดการแสดงความเห็น ก็เป็นเรื่องที่น่าอุทธรณ์ถ้าไปฟังตัวนายสติธรธนานิธิโชติ นักวิชาการผู้ชำนาญการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าที่ทำโพลเนี่ยเขาก็บอกนะ ว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเพราะเป็นช่วงหลังจากที่ทำงานมา ก็ต้องขอดูกันต่อไปก่อน ในส่วนของรัฐบาลเองตอนนี้เราก็ดูตัวเองอยู่แล้วก็ทำงานกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะถ้ามัวแต่มานั่งมองแต่ผลโพลเนี่ยนะฮะซึ่งก็มีโพลอยู่หลายสำนักก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีเหมือนกันอ่ะฟังเสียงคุณภูมิธรรมนะครับที่พูดถึงเรื่องผลโพลเมื่อวานนี้ครับ
ก็โพลก็เป็นการรวบรวมวิธีคิดการความแสดงความเห็น ก็เป็นเรื่องที่น่าอุทธรณ์แต่ว่าถ้าคุณไปฟังฟังตัวอาจารย์สันติสันติชัยหรืออะไรสันติสันติธานที่เขาทำเขาบอกว่ามันไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไร มันเป็นช่วงหลังที่เริ่มทำงานมา แล้วก็ขอดูมันต่อไป ส่วนเราเนี่ยเราเราตอนนี้เราดูตัวเองแล้วเราก็ทำงานกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้านั่งดูแต่โพลเนี่ยมันโพลมันหลายสำนักไม่รู้จะเชื่อใครดีนะ
มันจะทำให้การทำงานของ
ก็ก็สถาบันพระปกเกล้านิด้าสถาบัน โพลภาคอีสานมันก็เหมือนกันนะฮะ ผมว่าอย่าเพิ่งไปใส่ใจเรื่องนี้เลยทำงานดีกว่า
มันจะทำให้การทำงานของเพื่อไทยหนักขึ้นไหมคะในครั้งหน้า
เราหนักของเราเองอยู่แล้วตลอดเวลาเนาะอืม
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมนะครับย้ำว่าเอ๊ะผลออกมาแบบนี้จะต้องมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน หรือเปล่านะสำหรับพรรคเพื่อไทยเอง คุณภูมิธรรมก็บอกว่านะนอกจากทำงานหนักเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย นายเศรษฐาจะขายไม่ได้แล้วใช่หรือเปล่า <laughs> เป็นเซลแมนเองนะไปขายของ
ยี่ห้อ ยี่ห้อเศรษฐาที่จะพาไปเศรษฐีกันทั้งประเทศนี่เอ๊ะจะจะขายได้ไหมเออ
อ่า ใช่จะขายได้ไหม นะ <laughs> คุณภูมิธรรมไม่ตอบคำถามนี้นะฮะ
อุ้ยต้องเชื่อมั่นสิ
อ้าว
ต้องเชื่อมั่นนายกสิทำไมไม่ตอบอ่ะ
ทำไม ทำไมอ่ะเพราะปกติคุณภูมิธรรมนี่จะออกรับหน้าตลอดนะ
เออ ใช่ค่ะ
จะออกการันตีตลอดนะว่านี่ใช่เลย
ต้องมั่นใจสิร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เรื่อง ข้าวสิบปีคุณภูมิธรรมยังมั่นใจเลยอ่ะแล้วนี่เศรษฐานี่สิบเดือน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เขาเขาถามว่าอะไรนะเขา
ไม่มั่นใจกับข้าวได้ยังไง
เขาถามว่าอะไร
เลือกตั้งครั้งหน้านายเศรษฐาจะขายไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถามแบบนี้เลยอ่ะคุณภูมิธรรมเดินหนีเลย
โอ้โห
เห็นไหม
อย่าออกอาการสิคะ เดี๋ยวคนเขาก็จะคิดว่า เออหรือไม่มั่นใจเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ท่านผู้ชมครับนี่มันน่าคิดนะ คือนักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะ ก็มองตรงกันเหมือนว่า มันมีได้สักทีเนี่ยประชุมครม.เศรษฐกิจเนี่ยเชื่อไหม
อืมอืม เออจริง
เพราะว่ามันผ่านมาสิบเดือนแล้ว
ใช่ๆแล้วทั้ง
ถูกไหมฮะ
ๆ ที่รัฐบาลเนี่ยก็มีความห่วงใยประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างมาก
อ่า ใช่
แล้วบอกเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีจนจะนำไปสู่จะต้องเร่งแจกเงินดิจิทัล
อ่า <laughs> ใช่
เออ แต่ไม่มีประชุมครม.
ไม่เคยมีครม.เศรษฐกิจนี่เป็นครั้งแรกที่จะประชุมครม.เศรษฐกิจหลายคนบอกว่ามีสักที
เศรษฐกิจเนาะเออ ไม่
เออมีสักที
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าปล่อยให้มันเป็นปัญหา
ใช่
เดี๋ยวจะคิดไปอย่างนั้น ซึ่งเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะแต่เดี๋ยวคนจะมองไปว่าเอ้า
อ่า ซึ่ง ครับ
ทำไมไม่ประชุมครม.เศรษฐกิจ แล้วก็เร่งมือในการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
อ้าว ไม่มีประชุม แล้วเศรษฐกิจ แล้วก็มาบอกเศรษฐกิจไม่ดี
อ่า
เพราะอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวคนจะตั้งข้อสังเกตแบบนั้นเนาะ
มันทำให้ผมก็นี่นึกถึงเรื่องของตอนหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเลย
เออ อืม ๆ ค่ะ
จำได้ไหมตอนที่เขาขึ้นเวทีหาเสียงตอนนั้นเนี่ย
เออ
ประเทศไทยอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจมากว่าเก้าปีแล้ว
เออใช่
นึกออกไหม
ๆ
วิกฤตบ้านเมืองเศรษฐกิจล่มจมเสียหาย
อืม
นะฮะทีนี้พอเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยประกาศเศรษฐกิจวิกฤตเลย
เออ
เพราะถ้าไม่วิกฤตเนี่ยเดี๋ยวจะกู้เงินไม่ได้นะ
ใช่ๆ
และตอนนี้เป็นยังไง
วิกฤตจริงไหมเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหน
วิกฤตกว่าเดิมหรือเปล่า ใช่
เออ
คือตอนนี้ทำให้คิดว่าเอ๊ะวิกฤตกว่าเดิมหรือเปล่า จี ดี พี เหลือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะฮะ
อะฮะ เทียบ ไปเทียบกับอาเซียนสิ
อ่าประเทศอื่นนี่เขาเกินนี่กันหมดทุกประเทศเลยเพื่อนบ้านเราลาวกัมพูชาเวียดนามพม่าเนี่ยเกินหมด
ค่ะ อืม
ประเทศไทย หนึ่งจุดห้า แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะพรรคเขาอาสาออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
อืม
เราวิกฤตเศรษฐกิจมาตลอดรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเก้าปีแล้วเนี่ย
เออ
ทีนี้พอมานั่งเป็นรัฐบาลปุ๊บท่านผู้ชมครับพี่จิครับ
อืม
น้ำมันแพงขึ้น
เนาะ
ข้าวของแพงขึ้นสินค้าแพงขึ้นตอนนี้ทุกอย่างแพง
เออ ใช่
โอ้โหแล้วนี่จะเรียกว่าอะไร
อธิบายยังไง
อธิจะอธิบายยังไงต้องรีบประชุมครม.เศรษฐกิจแล้วนะครับแล้วถ้าเย็นนี้ไม่มีความชัดเจนอะไรออกมาเลยเนี่ยนะ
เนาะ ค่ะ
ขอแค่มาฟังตัวเลขขอแค่มาพิจารณากันก่อนนี่มันไม่ทันแล้วนะฮะ
ต้องสร้างความเชื่อมั่น จะให้ไปนั่งรอไตรมาส
ใช่
สาม ลงทะเบียนไตรมาส
อ่า
สี่ รับเงิน
ใช่
หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่มันก็ไม่ได้ยั่งยืนไงเพราะว่าก็จะเป็นการใช้เงินอยู่ในห้วงเวลาหนึ่ง
อืม
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ใช่
คำตอบว่า ว่าเป็นยังไงนะ เศรษฐกิจไทย
นี่ระยะสั้นจะเป็นยังไงระยะยาวจะเป็นยังไงนี่เย็นนี้ต้องมีคำตอบออกมาได้แล้วนะครับแล้วก็ออกมาตรการมาได้แล้วเพื่อจะนำเข้าสู่ครม.ให้ได้ในวันพรุ่งนี้นะนี่คือสิ่งที่เป็นความคาดหวัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าความคาดหวังของประชาชนก็ตาม
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่ากำลังซื้อนี่หดหายหมดเงินมีเท่าไหร่เนี่ยนะฮะซื้อของได้น้อยกว่าเดิม
เออ
ตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะออกไปเที่ยวไหนนะฮะค่าน้ำมันนี่แพงเหลือเกินดีเซลก็ขึ้นเอาอีกแล้ว
ๆค่ะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าช่วยบอกมาผ่านทาง
อืม
Facebook ของ News One หน่อยเออ
ครับ
จับจ่ายใช้สอยเป็นยังไง คนควักเงินซื้อมากน้อยแค่ไหนพ่อค้าแม่ค้าจะสะท้อนได้
อ่า ครับ
นะคะว่าคนเราเนี่ยมีความระมัดระวังประชาชนเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อ มีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะคะ
แล้วหวังอะไรได้อีกไหม
เออ นะคะ
เรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นความหวังอยู่นะฮะ ว่าจะเอาไปซื้อมือถือ แล้วก็เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เราหวังอะไรได้ไหม
<chuckles> ค่ะเออ
นะฮะที่กำลังดำเนินการกันอยู่นะฮะเพราะว่าสงกรานต์นะฮะคนขับเคลื่อนหลักก็ไม่ได้อยู่บ้านเรา
ค่ะ <chuckles> คนที่ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร หลังจากนั้นมาก็ดูขมีขมันกับซอฟต์พาวเวอร์
ก็ดูคะแนนนิยมจะหวบหวบหวบลงมานะตอนนี้
ค่ะแล้วพอขึ้นเวทีพูดไปปุ๊บเรื่องของอุปสรรคในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจคราวนี้เลยต้องเหมือนกับต้องพยายามเว้นระยะห่างการออกสื่อหรือว่าการตอบคำถามนะคะเออ
เออ อ่า ใช่ใช่ก็โจมตีผู้ว่าแบงค์ชาติมาแล้วนะผ่านเวทีผลงานสิบเดือนเนี่ยนะ
นะคะ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ